สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ทัวร์นาเมนต์ PES Crazy Super League ซีซั่นที่ 3 นะครับ อันนี้ก็เป็นรอบ 8 ทีมนะครับ เป็นคู่ที่ 2 เนาะ ระหว่าง คุณน้องกริดนะครับ น้องกริดนี่มาจากจังหวัดสงขลาเลยทีเดียวนะครับ ส่วนน้องไอซ์นะครับ มาในจังหวัดของอยุธยาเนาะน้องกริดเป็นทีมราชบุรีนะครับ มิตรผล FC นั่นเองครับ ส่วนน้องไอซ์ก็มาในทีมของ สุโขทัย FC นั่นเองนะครับผม มาดูเกมการแข่งขันในรอบ 8 ทีมซีซั่นที่ 3 กันได้เลยนะครับผม ค่าพลังไม่เกิน 4,300 นะครับผมในการเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับผมจัดเต็ม maximum สูงสุดคือ 4,300 เนาะจัดมาได้เลยนะครับผมเกมการแข่งขันก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับสำหรับรอบ 8 ทีมคู่ที่ 2 นี้นะครับ ว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับ นะครับใกล้แล้วใกล้จะรู้แล้วนะครับ ทัวร์นาเมนต์นี้นะครับไม่มีพื้นที่สำหรับผู้แพ้นะครับผมต้องชนะอย่างเดียวนะครับผมชนะถึงจะได้เข้ารอบต่อไปนั่นเองนะครับผม โอเคครับ เริ่มเกมการแข่งขันได้เลยนะครับผม น้องกริดนะราชบุรีนะครับจะบุกจากซ้ายไปขวาส่วน ทางด้านน้องไอซ์ สุโขทัยนะครับทีมสุโขทัย FC นะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายก่อนนั่นเองนะครับมาเริ่มเกมกันแล้วนะครับผม ทางด้านของน้องกริดโยนเข้าไปตรงนี้ชุบออกไปได้ครับจะใช้วิธีการวางบอลลึกเข้าไปนะครับผม ทางด้านตัดบอลได้ครับสำหรับไอซ์สุโขทัยไอซ์สุโขทัยแทงทะลุมาจังหวะนี้โอ้โหโล่งๆยิงโก ซูทู เบิกสกอร์ไปก่อนแล้วนะครับสำหรับไอซ์สุโขทัยนำไปก่อนแล้วนะครับ เอาละครับตอนนี้ต้องเกม
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกฟุตบอล AFF ซูซูกิครับ
ดูต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม แทงขนานขึ้นมาครับกริด
2-18 ทีมชาติไทยนำทีมชาติอินโดนีเซีย 2 ประตูต่อ
ราชบุรีตบเข้ากลางกริดราชบุรี โยนมาโดนตัดไม่ได้ไอซ์สุโขทัยไอซ์สุโขทัยออกมาทาง สายลงๆพาบอลขึ้นมาจังหวะนี้พาบอลขึ้นมาริมเส้นแล้วคัดแบ็กกลับเข้ามาแล้วก็แปเข้าไปครับโก ซูโก บุมดิกี้โอ้โหประสานงานกับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผม โอ้นำห่างไปเป็น0-2แล้วนะครับสำหรับไอซ์สุโขทัย FC นะครับ เกมตัดมาเป็นของไอซ์สุโขทัยอีกครั้งหนึ่ง จังหวะนี้แทงมาเอาทางด้านของกริดได้ไหมยังไม่ได้ครับโดนบีบฮะ ก็แทงบอลเติมมายังตัดบอลไว้ได้ครับกริดราชบุรีกริดราชบุรีออกมาทางขวา โดนบีบครับจังหวะนี้โอ้โหต้องรีบออกบอลเร็วครับโดนบีบ2เลยฮะ ติดบล็อกมงสกัดออกไปได้ครับ กลางของไอซ์กริดยังเก็บไว้ได้ออกด้านข้างครับแทงทะลุมาจังหวะนี้หลุดไหมจังหวะนี้คัดแบ็กกลับเข้ามาแล้วก็แปโอ้ย เกือบไปครับ เกือบตีไข่แตกได้ครับ จังหวะนี้เข้าทำมันสวยงามมากครับตัดแปรเน้นเสาแรกนะครับโอ้โหปิดมุมเสาแรกไว้พอดีผู้รักษาประตูของไอซ์สุโขทัย เป็นลูกเตะมุมนะครับจังหวะนี้ครับได้ลุ้นจากลูกเตะมุมโยนเข้ามาจังหวะนี้แล้วก็โฉบโมโอ้โหวืดไปนิดนึงฮะ วืดไปนิดนึงจังหวะนี้งัดกันอยู่ โอ้ลูกนี้น่าเสียดายรัดฟอร์ดของทางด้านของเกรดราชบุรีนะครับโฉบมงไม่เต็มใบนะฮะยังเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งนึงฮะอีกฝั่งนึงนะฮะทางด้านของกริชราชบุรีโยนเข้ามาแล้วโอ้ย เควินเดบรอยนะครับผมมงหลุดกรอบออกไปครับมงบางไปนิดนึงครับถ้ามงหวานหนานิดอาจจะเข้ากรอบก็ได้นะครับ เป็นลูกตั้งเตะของทางด้านไอซ์สุโขทัยไอซ์สุโขทัย ออกบอลมาทางริมเส้นครับ ออกบอลมาทำริมเส้นแล้วก็โดนตัดได้จังหวะนี้ นะครับจะได้โต้ไหมกริด โอ้ยโยนมานะครับเข้าซองของทางด้านผู้รักษาประตู วางบอลยาวโอ้โหลูกจังหวะนี้ปะทะกันครับ เป็นลูกฟาวของใครครับกรรมการ จังหวะโอ้โหนี่มีภาพช้าด้วยนะครับ มีจังหวะกันโอ้โหปะทะกันอย่างหนักเลยนะฮะ50-50 เลยฮะ โอ้โหกลายเป็นลูกฟาวของ ลูกได้เตะ เซตพีซของทางด้านสุโขทางด้านราชบุรีนะครับวางบอลลึกขึ้นมาอีกแล้วโอ้โห ล้นไปนิดนึงครับ วิ่งเติมมาไม่ทันครับจังหวะนี้ จะโฉบเข้ามาเก็บบอลแล้วก็ยิงฮะ ลูกตั้งเตะของไอซ์สุโขทัยครับไอซ์สุโขทัย โขกมาจังหวะนี้ จังหวะชิงจังหวะแดนกลางครับเอาเป็นลูกบอลของไอซ์สุโขทัยแล้วก็แทงเผื่อมาจังหวะนี้เบียดกันอยู่อ่ะบังไว้ได้ครับทางด้านของเกรดราชบุรี เกรดราชบุรี พาบอลมาริมเส้น ขึ้นบอลมาครับตรงกลางไหมตบเข้ามาแดนหน้าครับ โดนงัดมาได้ครับไอซ์อัสมัด เงินตัดกริด ตัดได้อีกครั้งหนึ่งจังหวะนี้แทงมาแต่ก็ยังไม่แม่นครับ ครับออกมาด้านข้างแล้วก็ไอซ์ เติมขึ้นมาแล้วครับจังหวะนี้แล้วก็ตบเข้าตรงกลางก่อน เอานะครับ ออกมาเปลี่ยนแกนมาสวิตช์บอลมา เปลี่ยนแกนมาทางฝั่งขวา มีตัวบังบอลจังหวะนี้ล้ำหน้าหรือเปล่าครับมาจากตำแหน่งล้ำหน้าหรือเปล่ามาจากตำแหน่งล้ำหน้านะครับ ลูกนี้ นะครับเป็นลูกตั้งเตะของทางด้านราชบุรีครับ ราชบุรี แทงมาจังหวะนี้ ตบเข้ามายังตัดบอลไว้ได้ครับทางด้านของไอซ์สุโขทัยไอซ์สุโขทัยวางบอลขึ้นหน้ามา ออกมามีตัวเติมไหม ออกบอลเล่นกัน2คนครับจังหวะนี้หลุดไหมฮะจังหวะนี้แล้วก็ซัดเข้าไปเลยครับโอ้โหกู ซูโท โอ้โห ลูมันกี้ครับยิงหนักจริงๆฮะ โอ้พลิกหนึ่งจังหวะนะครับยิงเข้าข้อเลยครับแล้วก็เสียบเสาสองเข้าไปคูณเสาสองเข้าไปครับ นำห่างนะครับในครึ่งเวลาแรกนะครับผมทางด้านของกริชราชบุรีตามทางด้านไอซ์สุโขทัยไป0-3นะครับผมแก้เกมกันใหม่นะครับผมยังเหลืออีกครึ่งทางนะครับ ทางด้านของไอซ์สุโขทัยค่อนข้างจะสถานการณ์ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับที่จะมีโอกาสสูงนะครับที่จะผ่านเข้ารอบนะครับส่วนครึ่งเวลาหลังแก้เกมดีๆอาจจะดราม่าก็ได้นะครับกลับมาได้ ก็เป็นได้นะครับ เอาครับเริ่มครึ่งเวลาหลังครับ ไอซ์จะบุกจากซ้ายไปขวานะครับส่วนทางด้านของกริชจะบุกจากขวาไปซ้ายบ้างนะครับเปลี่ยนแดนกัน จังหวะนี้ครับตัดบอลชิงจังหวะกัน เป็นลูกทุ่มน่าจะเป็นลูกทุ่มของสุโขทัยนะครับ สุโขทัย ไอซ์สุโขทัย ทุ่มมานะครับไม่มีตัวประกบ จะคัดกลับเข้ามาจังหวะเอาโฉบเข้ามาได้งัดมาบอลมาได้ครับแย่เอาบอลมาได้ครับทางด้านของกริชราชบุรีจะได้โต้ไหมกริชราชบุรี มาจังหวะนี้เบียดกันอยู่โอ้โห ครับตัวสุดท้ายยังเบียดไว้ได้ดีครับ แทงมาเผื่อโอ้โหล้นออกไปแล้ว ลูกทุ่มของกริชราชบุรีนะครับจะทุ่มเข้ามา พลิกบอลได้ไหมแทงมาโดนบีบอีกแล้วครับโอ้โหไอซ์ เล่น pressing ครับจังหวะนี้บีบลุมบีบครับจังหวะเติมมา ตัดบอลมาได้ครับทางด้านของไอซ์แทงขึ้นมาข้างหน้าแล้วครับจังหวะนี้ได้แทงเผื่อมายังติดตัวสุดท้ายครับ เป็นบอล ออกบอลคายบอลออกมาได้อยู่นะครับทางด้านของกริชราชบุรีโดนบีบแล้วโดนบีบอีกแล้วโอ้โหวิ่งเข้าหาบอลตลอดครับทางด้านทีมของสุโขทัยนะฮะ ออกบอลยากเลยทีเดียวราชบุรีนะครับโดนไล่บีบตลอดนะครับโอ้ โมเดิร์นฟุตบอลเลยทีเดียวครับเล่นบอล pressing ใส่เลยนะฮะ เอาครับเป็นจังหวะ ของไอซ์บ้างครับแทงมา ตัวสุดท้ายยังไม่ผ่านฮะกริชวางบอล ขวางมาโมงเก็บได้อยู่ครับทางด้านของไอซ์สุโขทัย ไอซ์กริช เล่นตรงกลางอยู่ครับ ขึ้นเกมมาแล้วโอ้โหโดนลุมบีบปิดทางมาเลยฮะโอ้โหออกบอลไม่พลิกบอลไม่ได้ฮะเอายังได้อยู่ไหม วิ่งเคลื่อนที่กันบีบกันบีบพื้นที่กัน pressing กันอย่างหนักเลย ครับโอ้ทำให้กริชราชบุรีออกบอลยากเลยฮะขึ้นเกมไม่ได้นะครับ จะพลิกได้ไหมกริชจะพลิกได้ไหมแทงมาริมเส้นครับวิ่งเบียดขึ้นมา ยังได้อยู่ครับทางด้านของไอซ์ แทงขึ้นมาโดนประกบ เอายังออกบอลมาได้ครับจังหวะนี้ขนานขึ้นมา พลิกได้ไหมแทงขึ้นหน้ามาจังหวะนี้ตัวสุดท้ายยังเก็บบอลไว้ได้ของกริชนะครับ วางบอลขึ้นมาตัวกลางของไอซ์ยังเก็บบอลไว้ได้ครับไอซ์สุโขทัย ไอซ์สุโขทัยแทงขึ้นมาหลุดไหมจังหวะนี้แล้วก็ยิงโก ซูโช มินิกี้แล้วครับโอ้นำห่างเป็น0-4นะฮะ นี่สถานการณ์ของกริชไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ต้องมีการแก้เกมกันเล็กน้อยถึงปานกลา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 งนะครับผม มีการเปลี่ยนผู้เล่นนะฮะ ผู้เล่นที่มีอาการเหนื่อยล้านะครับที่วิ่งตลอดทั้งเกมครับถ้าเล่นระบบการเล่นแบบ pressing ครับพลังงานในการเล่นนะครับมันก็จะ หด ลดน้อยถอยลงเร็วหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องวิ่งตลอดทั้งเกมนะครับ เกม pressing ต้องใช้พลังงานสูงนะฮะต้องมีความฟิตนะครับนักเตะที่เลือกมาต้องมีความฟิตสูงนั่นเองนะครับถ้าจะเล่น modern football หรือว่าเล่นแบบบอล pressing นั่นเองนะครับ จังหวะนี้ วางบอลลึกขึ้นมาครับยังเข้า มือของทางด้านผู้รักษาประตูของไอซ์สุโขทัยนะครับ สาดขึ้นมาครับจังหวะนี้ เอางัดบอลกันอยู่เอากริด ขึ้นเติมมาแล้วนะครับตบเข้าตรงกลางก่อนออกไปด้านข้างแล้วก็สวิตช์บอลเร็ว ยังไม่แม่นพอครับเพื่อนวิ่งหลงทางไปฮะ วางบอลยาวขึ้นมาจังหวะนี้ทางด้านของไอซ์สุโขทัยไอซ์สุโขทัยลุมเอาบอลกันอยู่ นะครับหนีติดทางด้านของกริดแล้วกริดจะได้โต้แล้ววางบอลลึกขึ้นมาจังหวะนี้มงเช็ด เก็บไว้ได้อยู่ครับโอ้โหส่งดีอยู่นะฮะ ชงมาจังหวะนี้แดนกลางของสุโขทัย ทางด้านของราชบุรีพาบอลขึ้นมาครับกริดราชบุรีโอ้โหริมเส้นโยนเข้ามาโฉบมา เข้าซองครับ โฉบมงไม่ทันฮะ จังหวะนี้ครับ สาดขึ้นหน้าเลยครับทางด้านโอ้จบเกมการแข่งขันครับทางด้านของไอซ์สุโขทัยก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับผม